โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะให้พวกมันเนี่ยจับผิดภาพทั้งสองภาพนะครับ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรใครตอบถูกนะครับผมผมจะให้เงินเป็นมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับผมแต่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 วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแกล้งมันโดยการที่จะเอาภาพที่เหมือนกันเนี่ยให้มันมันมาจับผิดแบบแบบ มาให้มันจับผิดนะครับผม
เอาล่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแข่งกันนะ
ทางนี้ครับทางนี้
อะไรเนี่ยมาวันนี้เราจะมาแข่งเอ่อ จับผิดภาพกันใครตอบถูกก็ได้รางวัลไปเลยนะครับรางวัลมูลค่าห้าร้อยบาทนะ
สองร้อย
ว้าวว้าวว้าว
จับ มีแค่จุดเดียวนะมีแค่จุดเดียวในการจับผิดนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูครับ
ว้าวว้าวว้าว อาจารย์สอนออนไลน์
อันนี้เริ่มแล้วเหรอครับอาจารย์
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับรอก่อนนะรอก่อนนะ
โอ้โห โอ้โห ตามีออฟไฟไว้นี่มันดีจริงๆซูมเลย
อ่ะ ใครจำใครจะผิดตรงไหนมาบอกได้เลยนะจ๊ะ
อ่า
แจกเงินห้าร้อยนะทุกคนตั้งใจกันหน่อย
ตั้งใจอยู่แล้วครับ
เย่
อย่าเผา
อ่ะ
อย่าเผาไฟสิอาจารย์มองไม่เห็น
โอ้ยไม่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 
ไม่เลวบ้าน
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างกับรูปที่เอ่อ พวกเราให้ดูไป
เออรู้สึกว่าอาจารย์น่าจะเอารูปรูปที่สองยังไม่ได้เอาขึ้น
อันนี้
ดาบอาจารย์สวยดีเนี่ยดาบอาจารย์สวยนะ
คุณโซโล่นุกคุณคิดยังไงกับเอ่อรูปภาพทั้งสองรูปภาพนี้ครับ
ผมรู้สึกว่ารูปภาพทั้งสองมันเหมือนกันมาก
โซโลนก นูมันเหรอ
เหมือนกันมากเลยใช่ไหมครับ
ครับ
สู้ๆนะครับทางเราขอให้คุณหาเจอครับตาสองไหนครับคุณไดโนเสาร์สีแดง
อ่ะ อ่ะครับว่าว่าไงครับ
อ่าคุณคิดยังไงกับรูปภาพข้างหลังนี้ครับ
เอ่อ
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
แทบไม่ได้ดูเลยครับหลุดไปหลุดมานี่เหรอครับ
อ๋อโอเคครับ
เพื่อสรุปมันไม่ยอมแพ้สักทีอะนะ ก็ผมก็แบบ รอให้มันยอมแพ้มานานมากประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวเชียวนะครับผม แล้วก็ที่เห็นคลิปสั้น ห้า นาที หก นาทีอะไรเงี้ย ผมตัดจาก สามสิบห้า นาที เหลือ ห้า นาทีเป็นไงล่ะ